ยำมาเลย
แม่น
ใส่ยังไง
บักพริกบักนาว น้ำตาลน้ำปลา อิหยังเกาะ
ผู้ใดบอกเฮ็ดใส่นี่ มันสอดได้หมอ
บ่
อืม พูดใส่อันหมอนี่ไงนั่น
อันนั้นมาตัก
เราผ่านไหม
นั่นไหม กระมังไงนั่นเรื่องดูทางคนเดิน
บ่แล้วละตักใส่รถ
มันหัวไหม
น้ำมีขวด
อืมนี่นี่นี่ครับแล้วนะครับ
เอาจะมาผัด
ยำครับยำอันนี้ยังไงเติมเข้าไปนะ
ต้มยำ
โอ้ยต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่
ตำซุปเปอร์
เดี๋ยวเลย
แต่ว่าถามมันเปื่อยสักพักนะ
ดังไฟไว้ให้เลย ปิ้งเอียงปลาสลัดบ่
สบะ
อ้วนเปื่อยก่อนนะเดี๋ยวอูนะ
ใส่
อืม
โอ้จำนี่เขาเบิดว่าเปื่อยดอกง่าย
น่านะเห็นเปื่อยก่อนนะ
เออมันเปื่อย
เมนู
ย่างย่างปลาซาบาลาดที่อยู่อะดิวให้จังไหน
เจ้าของมันเกิดเกิด โตแล้ว
เขาไปกินที่
ไปไปคอยเอื้อนเจ้าไปเจ้าไปอย่างนั้นนี่เจ้าไปสามหมอเลย
ฮะ
เอารถไปไป
ใส่
คิดว่าถ้าไป
เพราะว่าเขาโมมากเลยใส่ทำงาน
จางปลาสบะ สบะอีกแล้วสบะอีกแล้ว
ก่อนนอนเรียนไปเสียเที่ยวสิ โอ้ยมึงคอยนั่งกินตั้งตับหวานทั้งนั้นเลย
ครับ
เขารู้
มาโทษคุกหนู
อื่นเศร้าแล้ว
มาแล้วเขาจะออกมาอยู่ ห้องแล้ว
อันนี้มาอย่างนี้นะ
มากไม่ไปเห็นเลย
เอาไปใส่รถเลยของน็อตซื้อมา ว่ากวดใจมีคนกินอยู่อ่ะ
แค่น้ำโซดาแล้วหมด
มา
เอ้ยไปอยู่คือเนาะ